สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เราจะมาแปลสกิลโปเกมอนเหมือนเดิมเนาะก็มีคนขอเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าหรือคลิปใหม่มีคนคอมเมนต์ขอมาเยอะมากนะคะ ก็เรียงตามคิวแล้วกันเนาะถ้าใครขอมาก่อนก็ได้ก่อนใครขอมาทีหลังก็ตามคิวตามนั้นนะคะ ก็จะทยอยทำให้นะ แล้วก็ใครอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ หรือคลิปสอนดาวน์โหลดเกมนี้อยากเล่นเกมนี้เนี่ย ก็กดลิงก์จากใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นั่นเองเนาะก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะนะคะ จะได้มีกำลังใจนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูสกิลของ Palkia กันดีกว่าสำหรับตัวนี้ใครอยากได้ใครอยาก สุ่มนะคะ สุ่มเก็บเพชรไว้รอเลยเนาะก็ไม่รู้นะว่าตู้มันจะมาเมื่อไหร่นะคะ ถ้ามันมาเราก็จะได้สุ่มเลยเนาะก็เก็บดองเพชรไว้เยอะนะคะสำหรับใครชอบเจ้าตัว Palkia ธาตุน้ำมังกรนั่นเองเป็นกึ่งกึ่งเนาะกึ่งน้ำกึ่งมังกรนะคะ มาเรามาดูที่สกิลแรกของ Palkia กันเลยนะคะ สกิลแรกเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนั่นเองนะ ก็เข้าใกล้อย่างลับๆนะคะ เพื่อโจมตีศัตรูแนวคำรามด้วย Water Cut นะเรื่องเป้าหมายแนวคำรามที่มี Special Defense นะคะ หรือค่าป้องกันต่ำที่สุดในโหมดการต่อสู้อัตโนมัตินั่นเองเนาะ แล้วก็สร้างความเสียหาย Special Attack 100%บวก Special Damage อีก 96 นะคะ แล้วก็ลบเอฟเฟกต์ด้านลบของตนเอง 1 อันนะ ต่อเป้าหมายและขโมย 1 buff จากมันนั่นเองนะคะ เป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะส่วนของสกิลแรกนะคะ เป็นสกิลธาตุน้ำนั่นเองนะ ส่วนสกิลธาตุ2สกิลที่2เนี่ยจะเป็นสกิลธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ เป็นการโจมตีแบบเดี่ยวเหมือนเดิมนะ สกิลที่2เนี่ยเพื่อโจมตีศัตรูในแนวหลังด้วย Water Blade นะคะ เลือกเป้าหมายแนวคำรามที่มี Special Defense นะคะ หรือค่าป้องกันต่ำที่สุดนั่นเองในโหมด Auto Battle นะคะ สร้างความเสียหาย Special Attack 180%บวก Special Damage 240 นั่นเองนะ และเพิ่มอัตรา Critical ของตนเอง 10%เป็นเวลา 2 รอบ ขโมย Critical 15%นะ จากเป้าหมายเป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะคะ สกิลนี้ก็เป็นธาตุน้ำเหมือนกันเนาะ มาถึง ulti กันบ้างนะคะ ulti ของเจ้าตัว Palkia นะคะ ก็จะเป็นการโจมตีแบบเดียวแต่เป็นธาตุมังกรนั่นเองนะ ulti ของ Palkia คือ ปรากฏขึ้นจากอีกมิติหนึ่งนำศัตรูที่อยู่ด้านหลังเข้ามานะคะ และโจมตีด้วย Special นะคะ Special List นะ เลือกเป้าหมายเส้นคำรามที่มีค่า Special Defense หรือค่าป้องกันต่ำที่สุดในโหมดการต่อสู้อัตโนมัตินั่นเองนะคะ สร้างความเสียหาย Special Attack 480% นะคะ ถือว่าเยอะมากๆนะ แล้วก็บวก Special Damage 360 และเพิ่มเอฟเฟกต์อวกาศนะคะ เป็นเวลา 2 รอบ เพิ่มอัตรา critical 15% และ boost damage 15% สำหรับพันธมิตรแนวหลังด้วย โอ้โห ทั้งเป็นแบบโจมตีโหดนะคะ แล้วก็เป็น buff พลังให้เพื่อน buff cri ให้เพื่อนด้วยนะ ในแนวหลังหากเป้าหมายถูกล้มลงนะคะ โอน 35% ของผู้ที่ทะลุผ่านนะจำนวน damage ต่อศัตรูเหลือแบบสุ่ม damage ที่แปลงเป็น True Damage นั่นเองนะคะ โอ้ ถือว่าโหดนะโจมตีแรงด้วย buff critical นะคะ ให้ตัวเองด้วยเนาะ ให้ตัวเองก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะ ก็ ulti ของมันก็เป็นการโจมตีแบบเดี่ยวเหมือนกันนะสำหรับ Palkia แต่เป็นธาตุมังกรนั่นเองนะคะเรามาดู passive กันบ้างนะคะ passive ของเจ้าตัว Palkia คือ เมื่อ skill ที่ได้รับความเสียหายเกิน 30% ของ Max HP นะคะ หรือเลือดเต็มนะของตนเองหรือ HP ของตนเองลดลงต่ำกว่า 60% เข้าสู่สถานะ Hideaway นะคะ เข้าสู่สถานะ High Spec ไม่ได้รับผลกระทบจาก damage การเพิ่มทักษะและกลับสู่สนามรบ เมื่อลบ debuff ทั้งหมดออกนะคะ จะได้รับ 800 เล็กนะและอัตรา critical 15% เป็นเวลา 1 รอบนั่นเองนะคะ เรียกใช้ 1 ครั้งในแต่ละการต่อสู้ ก่อนการโจมตีแต่ละครั้งดูดซับเปอร์เซ็นต์ของ Special Defense จากเป้าหมาย หรือดูดซับพลังป้องกันของเป้าหมายนะ เป็นSpecial Attack ของตนเอง เปอร์เซ็นต์คือ 15% ของ Special Defense ของ Palkia โดย Special Attack ที่แปลงแล้วไม่เกิน 50% ของ Special Attack Palkia นั่นเองนะคะ ถือว่าตัว Palkia นี่โจมตีโหดโจมตีแรงนะคะ แล้วเป็นตัว buff เนาะ จะเน้นแบบถึกก็ได้ หรือจะเน้นเป็นโจมตีไปเลยก็ได้นะคะ ก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวสายขโมยนะ <laughs> ขโมยทั้ง buff ขโมยทั้งโน่นนี่นั่นนะ พลังอะไรต่างๆ ขโมยแบบพลังป้องกัน ขโมยพลังป้องกันของฝั่งศัตรูนะคะ แล้วก็มาเป็นแบบ buff ให้ตัวเองนะ แล้วก็เป็นพลังโจมตีให้กับตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสายขโมยที่แท้จริงนะสำหรับ Palkia เนาะ ส่วนอาวุธนะคะ อาวุธเนี่ยจะใส่เป็น damage ไปเลยก็ได้นะครับ damage เป็นการโจมตีเนาะ แล้วก็ skill แต่ละ skill ของ Palkia เนี่ยเป็น special attack นะคะทุกคนนะ ก็แนะนำให้ใส่อาวุธเป็น special attack ถ้าใครเน้นเป็นแบบการโจมตีแรงๆไปเลยนะ ก็ใส่เป็นบวก special attack นะคะ ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ special attack เนาะ มันจะได้โจมตีแรงนะคะ แล้วก็หรือจะเน้นเป็นถึก เน้นพลังป้องกันนะคะ เพราะว่าเอาไว้ยืน buff นะ ยืน buff ให้เพื่อน เพราะว่า ulti มันเนี่ยสามารถ buff นะคะ buff พลังให้เพื่อนด้วยนะคะ buff critical อะไรอย่างนี้นะ ก็ เอาใส่เป็นป้องกันก็ได้นะใส่เป็นป้องกันหรือเลือดก็ได้ให้มันยืนได้นานๆเนาะ เรามาดูเรื่องของความสัมพันธ์กันบ้างนะคะก็ความสัมพันธ์ของ Palkia เนี่ย ก็จะมี S พัทรวมอยู่ด้วยนะคะถ้า จะต้องแบบให้มันเปิดเนาะก็ต้องหา S พัทมานะ มาดูช่องแรกกันนะคะช่องแรกเนี่ยจะเป็นบวก Attack 15% Special Attack 15% ก็ต้องมีเกียราดอสนะคะซุยคุนแล้วก็เจ้ากบตัวนี้นั่นเองนะคะ ส่วนช่องที่2ก็คือ HP 20% นะคะกิลาติน่านะ ระดับ S พัทนั่นเองเนาะแล้วก็ลาติออสนะคะแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะ ดากอนไนท์หรือดาทินี่นะดาทินี่เนาะ ตัวนี้ระดับ S นะ ส่วนช่องที่3ก็จะเป็น Attack 15% Special Attack 15% นะก็มี Darkrai นะคะ S พัทเหมือนกันนะ ก็แอปโซแล้วก็เจ้าด้วงตัวนี้นะคะระดับ S นั่นเองส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยจะเป็น cri นะคะ cri rate 7.5% นะคะก็ต้องมี S พัทเหมือนเดิมนะ ก็เดียก้านะคะแล้วก็ตัวนี้ระดับ S นั่นเองเนาะก็ถือว่ายากนะยากตรงที่S พัทนี่แหละนะทุกคนต้องดองเพชรเพื่อที่เปิดเนาะแต่ก็ใช่ว่าถ้า พูดทุกๆคลิปเหมือนกันนะคะว่าถ้าเปิดพลังความสัมพันธ์ทุกอันเนี่ยทุกช่องครบทุกช่องเนาะแต่เราปั้นแบบไม่โหดเท่าไหร่เนี่ยแต่ไปสู้คนโหดเราก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันนะทุกคนนะ เรามันอยู่ที่การปั้นของตัวเองด้วยเนาะ3ช่องด้านล่างมาเนี่ยมันจะหายากนิดนึงเพราะมันเป็น S พัทนะคะแต่3ช่องช่องแรกด้านบนเนี่ย ก็สำหรับคนเติมก็จะมีกบเนาะก็จะสบายหน่อยนะก็บอก Attack 15% Special Attack 15% นั่นเองนะ แต่ถ้าใครไม่เติมเนี่ยมันจะมีเศษแบบในช่วงกิจกรรมนั้นให้แลกกบอะไรอย่างนี้มันมีอยู่นะมันมีมาอยู่แต่นานๆทีนะก็ใครอยากได้กบเอาไว้แบบเปิดความสัมพันธ์ก็แลกไว้ได้เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องของการแปลสกิล Palkia นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะส่วนโปเกมอนที่เหลือที่อยากให้แปลสกิลเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยทำให้เนาะ ก็ถ้าแปลผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะทุกคนนะก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะถ้าใครไม่กดกระดิ่งเนี่ยมันไม่แจ้งเตือนนะเวลาลงคลิปหรือ stream นะคะมันก็จะได้แจ้งเตือนได้ทันนะถ้าใครไม่กดมันก็ไม่แจ้งเตือนเนาะ ก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ